เป็น ผึ้งตัวโปรเฟกกับผมรู้เลย <laughs> สวัสดีครับผม รังนี้ครับผม ตกลงว่าเรียบร้อยโรงเรียนผึ้งโพรงครับผม <laughs> ปุ๊บแม่โตมา บินวุ่นๆครับผม ลมมันแรงกับวันนี้ ถึงกับ พัด ลังล่มครับผม ไอ้ยา เสียดายเลยครับผม น้ำผึ้งบ้าเลย รังนี้ผมว่าจะคอยจับช่อง มีหน้านี่แหละครับผม ถึงนี่เป็นช่วงตอนเดือนกุมภาครับผม ไอ้ยา เสียหายยังได้เลยครับผม เรียบร้อยโรงเรียนผึ้งโพรงครับ <laughs> นี่ครับ เป็น นี่ครับผม เสียดายเสียดาย ต้องจับครับผม น้ำผึ้งก็ ผ่านครับผม เสียดายตัวอ่อนด้วยครับผม เป็น ผึ้งตัวโปรเฟกกับผมรู้เลย <laughs> โอกาสเสี่ยงกับ เสี่ยงที่คน เดี๋ยวตักเอาหน่ะวันก่อนครับผม ยังลูกจะคอย น่าจะใช้โค่นครับผม รังนี้นั่นใช้โค่นได้ครับผม ตัวอ่อนเยอะครับ โอ้โหสุดยอดเลย เอ๊ะไม่รู้มุมกลองพันไหมครับ จับเอา หนักก่อนครับผม เอ๊ะเสียว รังไปตักนั่งไปยาจังครับผม นี่ครับ นี่ครับ หนำจังสวยครับผม แผ่นร่วงตัวอ่อนนี่ก็สวยครับผม โอ้ยังสวยครับยังสวยโอ้ยังสวยครับยังสวย รังนี้ <coughs> ผึ้งตัวผู้นี่เยอะเลยครับผม คือนาวาคิด ผึ้งงานคิดเป็นการจะแยกรังแหละครับผม ในเพลงนี่เป็นตัวผู้ครับผม แต่ตัวจะดำๆครับผม แบบนี้ผึ้งงานครับ คือตัวจะ เป็นปลองๆที่ก้อนครับผมเป็นปลอง ผึ้งตัวผู้มันจะตัวดำๆครับผม โอ้ตัวอ่อนก็สวยเลย ตัวอ่อนเยอะครับผม เอ๊ะบไดบุ้มกลองสวยไหม คือฟันนี้ ใช้หน่อยที่สุดครับผม แต่ว่าต้องมีมั่งครับไว้เลี้ยงช่วงนี้ครับ คือ <coughs> กันเรื่องผึ้งดุครับผม คือแต่ว่าไม่ดุเกินก็ ฟันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้มากครับ เอ๊ะ ไม่รู้ว่านางพญาสมัยกับผม แต่คือจักมันก็เย่ครับผม เรื่องนี้หมายถึงว่า <coughs> ลำสลายครับผม น้ำผึ้งสวยครับน้ำผึ้งสวย นี่ครับผม นี่ครับผม แผ่นนี้คือ ไม่ต้องใช้ครับผม คือไม่ต้องใช้ในค้อนครับ เพราะว่าเป็น ผึ้งตัวโพครับผมนี่ มีผึ้งงานอยู่ ร่วงผึ้งงานเล็กน้อยครับผม ทีนี้คือเป็นผึ้งตัวโพเพ่ ความแตกต่างครับผม รถผึ้งตัวโพก็จะนุ่นๆว่ารถ ผึ้งงานครับ เนี่ยจนนุ่นตุยๆครับผม ที่ผึ้งงานมันจะแบนเรียบๆครับ โอ้ ลังนี้ผมไม่ได้ ตีใหม่ที่ครับผม คือหมายถึงว่าไหวว่างโค้นครับผม แป้นนี้ก็เช่นกันครับผม คือเป็น รวงผึ้งตัวโพทั้งหมดเลยครับผม ตั้งหน้าตั้งหลังครับ คือน่าจะ3 ขวดได้ครับผม น่าได้แน่ครับผม ถ้าไม่ได้ก็คือเกือบเกือบจะได้ครับผม <laughs> แต่ว่า3 โลไม่ขาดครับผมนี่ น้ำหนักครับ ถึงอันนี้ก็นี่โยหาอยู่ก็เดียวครับผม เอาดีกว่า